โอเคนะผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้เราเนี่ยก็จะมาหอด้วยผลบาร์กี้นะครับ ซึ่งก็เป็นผลที่กันดาบเหมือนเดิมนะครับทุกคน ผมก็เพิ่งไปรู้เหมือนกันนะว่าผลเนี่ยคือมันก็กันดาบเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งผมก็จะเอามาล่ากับโยรุนะครับผมนะครับนี่เลย บอกเลย ผลเนี่ยกันดาบเหมือนเดิมอะสภาพโป๊มันยิ้มแฉ่งแล้วเนี่ย <laughs> เหมือนเคยนะทุกคนก่อนล่าตัดของแต่งนะ stat ก็เป็นส่วนของสายดาบนะครับทุกคน ส่วนของแต่งเราเนี่ยก็น่าจะเป็นส่วนของแว่นโดนะครับทำให้แบบ stat เป็นพวก balance นะครับผมแต่อยากให้ดาบแรงๆก็ใส่เป็นหมวกดีกว่า โอเคแล้วก็ไปเริ่มล่าเดี๋ยวครับแน่นอนดาบเนี่ยคือเราก็ไม่ต้องกลัวแล้วนะครับผมก็คือมัน ตีแบบไม่เข้านะครับ มันไม่เรียกว่าตีไม่เข้าคือมันกันเลยดีกว่า มันกันเป็นแบบเอฟเฟกต์กันจริงๆนะดาบมันอะ บู เจ็บเลย เจ็บอะผมบอกเลย เซตนี่มันแรงด้วยโยรุผมเนี่ยเป็นดาบเดียวที่ผมปั้นโหดสุดๆละ ได้ป่ะเพื่อน มานี่หน่อยเด้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว เห็นปะทุกคนเห็นไหม <laughs> มันงงกันมั้งเนี่ยเฮ้ยทำไมตีไม่เข้าวะ งงดิงงดิงงดิ โอ้ยจะหนีไปไหนอ่ะ เฮ้ยไม่โดน ตอนแรกผมนึกว่ามันโดนรีแบบเอา passive กันดาบออกไปด้วยจริงๆก็ไม่เว้ย เรียบร้อย เวิร์บมีใครจะสู้อีกเปล่าอุ้ยโอ้เราเจอตัวตึงนิดหน่อยเลยคิสเนะเปิดปะเปิด ไม่รู้ว่าเดินเตะเตะเตะแตวมาก็โดนเหมือนกันนะเพื่อนเอาหมดอะ เฮ้ยเห็นปะทุกคนได้ยินเสียงแป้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 งตะกี้ปะ นะครับเสียงกันของผลบาร์กี้นะครับทุกคน คุณได้ยินเสียงดังแป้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 งอ่ะ เนี่ย อันนี้ดูดว่าวอันนี้ดูดว่าวเข้าใจได้ <laughs> ยังไม่รู้ตัวเว้ยยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัวว่าผลแม่งกันเว้ย งงดิ เอ้ยจับไม่โดน มันดีดิมันดีดิ ไม่โดนไป มาเพื่อนขอให้ดาบเป็นตีให้เข้าแล้วกันนะ โอ้โห โอ้ยเฮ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 ้ย เอาละครับเราเจอผลที่ก็ค่อนข้างจะตึงมืออยู่พอสมควรแต่ไม่เป็นไรเพราะ ถ้าเกิดเล่นเหลี่ยมงี้ผมก็ตีมอนเอาเลือดได้นะเพราะว่า ดาบเป็นรูปผมติด enchant ดูดเลือดนะครับ เอามังกรให้ตัวระเบิดก่อนเลยกันมังกรผลมันน่ารำคาญที่สุดละ อือหืออือหือ ปาดโดนไหมว้าว งงดิทำไมดาบมันตีไม่เข้าอ่ะเพื่อนใช่ป่ะ อุ้ย เอาแล้วโดนลักพาตัวเข้าไปข้างในแล้วครับผมเอาคนนี้ก่อนเลยกัน บักนี่เสียงแป้งตะกี้วะ เรียบร้อย2/3สวยงาม มังกรตัวแตกยังไหมน่ะ น่าจะยังนะ ใช่ปะ มาเลยมาเลยมาเลย มาดิ damage แทบไม่เข้าผมแบบเด้งเลือดรัวๆครับผม อ่ะฮะ ขอแค่ตีให้โดนก็พอครับเดี๋ยวรู้ผมเนี่ยก็จะเด้งเลือดแบบมหาศาลเลย ว่า enchant มันก็โดน buff ด้วยนะครับทุกคนคือมันดูดเลือดแบบดูดเลือดเต็มๆอ่ะ มันนี่ดิเพื่อนเอ็งจะหนีไปไหนอ่ะ ขออนุญาตดูดเลือดหน่อยเลยละกันโอ้ย ดูดดิงอิ่มอะต้องเผากูล หมัดกูล ดาบติด enchant ดูดเลือดอีกโอ้โห อยู่ไหนเอ่ย อุ้ยเหมือนจะรู้หรือเปล่าว่ามันตีไม่เข้าเนี่ยหรือรู้ว่าผมใช้ผลบินตะกี้วะน่าจะรู้ว่าผมใช้ผลบินตะกี้อะ เอาเฮ้ยเอา ฮะ skill มันไปขัดกับไอ้นี่เหรอ skill มันไปขัดกับไอ้ skill Z ของกีตาร์หรือว่าตะกี้ skill มันเฉียงเฉยเลย อะไรวะ เหมือนจะไม่ได้สายดาบไหมน่าจะเอาดาบมาดึงอย่างเดียวนะครับคนนี้ ใช่ละ โอ้โหเรียบร้อยทุกคนเห็นเลือดผมเด้งดิกี้บ่ เด้งอย่างโหด ทำไมคิสเนะมานี่ดิ จะหนีไปไหนอะ โอ้โห จับไม่โดนได้ไงเมื่อตะกี้ มา บอกเลย <laughs> ตีไม่เข้าอุ้ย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  งงงงงง โอเคเจอคนเล่นดาบทีนึงอะนะครับผลบาร์กี้เนี่ยยิ้มแฉ่งเลยนะครับทุกคน อ้าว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 ทีตอนสู้ผมไม่ได้ยุ่งนะครับ ได้เลยเดี๋ยวจัดให้นะ อือหือ จับอะไรอะเพื่อน สวยไปตายหนึ่ง มา มาเลยเพื่อนดาบตีไม่เข้าอ่ะ เอ้ยโดนขัด โซไม่โดน หรือโซไม่ได้วะตะกี้ผมไม่ได้ดูนะครับ ไปสวย เฮ้ยกาจังหวะโยรู้ดีเฉยเลยครับทุกคนตะกี้ แม่งโชคดีจริงๆเลย ไป ดีนะครับทุกคนโยรุของผมเนี่ยคือ damage มันแรงนะแล้วก็สับ skill Z โดนทีนึงเนี่ย เลือดผมอะเด้งมาประมาณ 2-3 พันกว่า
Wow!
Oh my goodness เอาเลยเปล่า จับว่าว ห้าหมัดก๊อตว่าวไปวะ สวยเจ็บอยู่ โอเคนี่น่าจะเล่นลุมผมละ ชิวนะครับอีกตัวหนึ่งสายดาบผมไม่กลัว <laughs> โอ้ยแต่มันมีตัวสายผลนี่เดี๋ยว ไม่เป็นไรดาบผมมันดูดเลือดอยู่แล้วใกล้ตายก็แค่ไปหาเลือดแค่นั้นเอง เพราะไงเลือดมันเด้งตามฮิตอยู่แล้วเอ้ยเด้งตาม damage โอเคเดี๋ยวเล่นขึ้นบนฟ้าเลยอันมา ไอ้มังกรมันจะได้ขัดเราไม่ได้นะครับ เองก็รู้ดิว่าเพื่อนว่าดาบมันตีไม่เข้าอ่ะแม่งก็ยังตีอยู่นะครับ ไป
มีอีกไหมไอ้งามไส้
โอ้โคตรแรงเลยครับทุกคนเดียวรู้ เอาอีกรอบนึงว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเซิร์ฟ ping นั่นเซิร์ฟ ping นั่นน่ะถ้าไม่ ping นี่มันขนาดไหนวะ โอเคตอนนี้มังกรมันไม่มี skill อะไรใส่ได้แล้วครับผม ไป เฮ้ยยังไม่ตายยังรอดอยู่ได้ไงเนี่ย ไป ลุมก็ยังแทบไม่ลงครับผมว่าดาบไปรู้เนี่ยคือผมแม่งแบบ โคตรอวยอะ ดาบไปตี enchant จนได้ดูดเลือดมา มาแล้ว จบแล้วเพื่อน JJ Well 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 ก็ถือว่าเขาน่าจะเป็นผลที่ก็ยังโหดอยู่เหมือนเดิมนะครับทุกคนแค่ skill มันก็น่าจะมีประโยชน์มากขึ้นนะครับผม มีประโยชน์ไอ้ตรง skill X น่าจะล็อกนานขึ้นนะ ปึ๊บปึ๊บอาจจะเล่นเป็นหมัด God ก็ได้นะสำหรับใครที่แบบอยากเล่นโยรุเหมือนผมนะครับ เพราะว่าไอ้หมัด God เนี่ยก็คือมันหลังจากเราชาร์จ C พุ่งเสร็จปุ๊บแล้วก็ปาด X โยรุมันก็โดนนะครับ ในกรงนี้เนี่ย เปิดหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเปิดไว้ ไป โอ้3 ทับ 3อะหมดหนุกเลย โอเค ก็น่าจะมีมานี้มั้งสำหรับการล่าในครั้งนี้นะครับทุกคน เอาละครับ ก็ถ้าใครชอบในก็ลืมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยก็ไปนะครับทุกคน บ๊ายบาย